สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ น่าจะวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ มาวันจันทร์นะครับ มาสายๆมาพบกันกับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับ องค์ละ สองร้อย นะครับ สององค์สามร้อย นะครับ สี่องค์ห้าร้อย นะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ อ่า หน้าพระก็ยังเป็นสมเด็จกับหลวงพ่อเงินเยอะหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ องค์เดียวนะครับ ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ องค์เดียวขอค่าส่ง ห้าสิบ บาท อ่ะ เริ่มกับองค์ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่ง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ ปกโพใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ อ่า หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้านะครับ สมเด็จวัดระฆังปกโพเล็กนะครับ นี่ เออ อันนี้น่าจะออก ไม่ใช่ น่าจะออกเป็นสไตล์พระกุเนาะ กุวัดกลางคลองข่อยนะ ผมว่าใช่นะครับ อ่า สมเด็จอันนี้น่าจะเป็นกุวัดกลางคลองข่อยนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกก็จะเป็นพระรอดทรงเครื่องนะครับ กุวัดมหาวันนะครับ นี่นะครับ พระรอดทรงเครื่องนะครับ สวยงามนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะ หลวงพ่อเต่าหรือเปล่านะครับ เพราะเป็นเหรียญคล้ายๆเต่านะครับ นี่สภาพผ่านการใช้มานะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นนะครับ นี่นะครับ ซุ้มกอนะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ นี่เป็นพิมพ์กลางพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ เนื้อจัดมาก องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่จีนนะ ไม่ปู่จีนก็ปู่ไข่นะครับ นี่เนื้อผงลงรักนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับปีศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสองก็จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบสามนะครับพระรอดนะครับนี่พระรอดอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่กุวัดมหาวันนะครับสวยๆเช่นกันนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสี่ก็จะเป็นแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นกระดูกแกะนะครับนี่นะครับเป็นแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมกระดูกแกะนะครับสิบสี่นะครับองค์นี้ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบห้านะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่นะครับ เหลืองอมเขียวเลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกนะครับเอาเป็นจอบใหญ่ต่อแล้วกันนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สิบหกจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นฤาษีนะครับนี่เป็นฤาษี หลวง หลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาหรือหลวง พ่อนุ่มวัดนางในหรือว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกได้หลายที่นะครับนี่นะครับเป็นอุปคุตเก่าๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยงามมากๆนะครับองค์นี้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ โอ้สวยเลย ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับ เอา ฐานแซมไปไหนวะ นี่นี่นี่เอาฐานแซมดีกว่านี่องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับดูเนื้อนะครับนี่ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่สิบเก้า นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับเอาเป็นวัดเกตนะครับเจ็ดชั้นนิยมนะครับนี่นะครับดูเนื้อนะครับสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับ เนื้อปึกๆนะครับ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับหลวงปู่สงนะ ชุมพรนะชุมพรนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ยี่สิบสองอ่ะ เอา อ่าสมเด็จวัดระฆังกุวัดกลางคลองข่อยนะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับนี่เป็นพิมพ์เจดีใหญ่นะครับกุวัดกลางคลองข่อยนะครับ นี่เจดีใหญ่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นพระกุนะครับ เนื้อชินเขียวนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อชินเขียว เขาเรียกว่าลีลาอัฏฐารสนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ กุเดียวกับพระพุทธชินราชนะครับ นี่ที่ วัดพระศรีนะครับ นี่ลีลาอัฏฐารสนะครับ เนื้อชิ้นเขียวองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์กลางนะครับ หลังตัวหนังสือนะครับ นี่องค์นี้นะครับ ยี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบห้าอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบห้าอ่าดูเนื้อกันเลยนะครับดูรอยปาดด้านหลังนะคลาสสิกมากๆ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ บางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบหกมาด้านหลังนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นระฆังหลังค้อนนะครับ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่เนื้อจัดๆนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบนะครับ อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่นะครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงยานะครับ พิมพ์อะไรกระจายกระจายหรือ รัศมีนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ นี่ เป็นเนื้อผงยานะครับ พิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ ยิบองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสามนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อตึบตับนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สามสิบสาม นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ อ่า พิมพ์ฐานแซมนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับ สามสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักนะครับนี่ สามสิบห้านะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมีลงรักนะครับองค์นี้ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะครับกุเก่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดกุเก่านะครับนี่องค์นี้สามสิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับนี่นะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ สามแปดนะครับเอาปั๊มซ้ำต่อเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบก็จะเป็นกุวัดกลางคลองข่อยนะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับกุวัดกลางคลองข่อยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหรือว่าบางขุนพรหมวะเนี่ย เออเริ่มงงแล้วบางขุนพรหมกุใหม่เปล่าพิมพ์ฐานแซมเปล่าอ่า องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับเอาเป็นขุนแผนเคลือบกุบ้านกลางนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับสององค์สามร้อยนะครับสี่องค์ห้าร้อยใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับสี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงนะครับนี่สี่สิบสอง ต่อไปครับสี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตาสำริดนะครับนี่นะครับตลับหลังตันนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบห้าอ่าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับสี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับหลวงพ่อปานนะครับขี่ปลากัดนะครับนี่หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลากัดนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อกาบหมากสภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่แต่เนื้อนะครับดูนะครับ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับอ่าหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้าอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบแปดขี้เบ้าเดิมๆนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่สี่สิบเก้านะครับ สมเด็จวัดเกตหกชั้นนะครับนี่แขนหักศอกนะครับ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบเก้า นี่องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับอ่าขอเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับเอาเป็นพระคงนะครับนี่โหพระคงลำพูนเนื้อจัดๆนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองก็จะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นสมเด็จนะครับไอ้ไม่ใช่ดิเป็นพระกรุวัดสามปื้มนะ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับนี่วัดระฆังพิมพ์สังคตินะครับนี่พิมพ์สังคติ องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบสี่เนื้อสมเด็จบ้านนี้เนื้อจะจัดทุกองค์ ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบห้านะครับอ่า หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับ อ่าห้าหกห้าเจ็ดนะครับนี่ห้าหกก็จะเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่เป็นหล่อโบราณนะครับห้าสิบหก ต่อไปห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญฉลุนะครับกระไหลทองนะครับนี่องค์นี้นะครับห้าสิบเจ็ดใครจะรับคู่นะครับห้าหกห้าเจ็ดนะครับ ต่อไปครับห้าสิบแปดนะครับ อ่าเหรียญนะครับหลวงพ่อลุ่งนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ นี่รุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับอ่าก็จะนี่จะเป็นวัดระฆังนะครับกุวัดกลางคลองข่อยนะเป็นสมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า ต่อไปครับองค์ที่หกสิบนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเกศบัวตูมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับก็จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อืม ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสอง นี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อออกสีขาวนะครับนี่ แต่ก็ยังมีมวลสารนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบสามก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะครับนี่หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ หกสิบสามองค์นี้ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่หกสิบสี่ อ่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่รักลงรักน้ำเกี้ยงเนื้อหูรักมันมากองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบห้าอ่าอันนี้ก็จะเป็นเจดีนะครับ บางขุนพรหมปะเนี่ยน่าจะเป็นบางขุนพรหมกุเก่าเนาะ เป็นพิมพ์เจดีใหญ่นะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบหกนะครับอ่าเตารีดศูนย์ห้านะครับนี่เตารีดศูนย์ห้าหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบหก ต่อไปครับหกสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ กุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่หกสิบเจ็ด ต่อไปครับหกสิบแปดครับอ่าจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่องค์นี้หกสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้าโอ้โหอันนี้ก็เป็นเกเจดีนะนะเป็นเจดีเล็กนะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีเล็กนะครับเนื้อองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบนะครับนี่เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัย ต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับแตกลายงานสวยๆนะครับนี่ องค์นี้นะครับเจ็ดสิบเอ็ด อ่าต่อไปครับหลวงพ่อเงินเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนะครับนะพิมพ์นิยมนะครับนี่ นี่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนะครับลงรักนะครับพระลงรักนะครับนี่ อ่า มีแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มานะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ